เอาครับ ถึงที่ไม้แล้วบัตรที่นี่เอาได้
พูดถึงพลัง
ปั๊บ
เดี๋ยวมึงก็
อยู่เลิกแค่
น้ำได้ไหม
น้ำบ่โคกบักบี้ครับอยู่นี่ โอ้ตายตาย
บอกว่าไฟมันน้ำหอมเลยผมก็
เว้ยแย่งไฟมึงเนี้ยทางก็ดี อ๋อ
นี่ คือคือ
เห็นไหมเห็นไหม
มันก็ตึงหน่อยเถอะ คืออยู่
คืออยู่ป่ะ
จังหวะ คือคือ
อ๋อดึงอยู่มันบ่ ได้ปะ
จังหวะคืออยู่
เอาขึ้นไหม
เดี๋ยว เดี๋ยว
โอ้ยหมานเท่ตัวแรกกันเลยปลาไหล
อืม
ใส่ปะ
เดี๋ยว
โอ้ตัวน้อย
เดี๋ยวมันตัวอีกตัว
ยังยังมันนี่เนี่ยมึงนะตัว อ๋อครับแต้มแรกมาแล้วครับ เดี๋ยวไปเมืองหลังที่สองนะครับ เอาครับเจ็บครับแต้มแรก มันมัน โอ้ไอ้ไซนี่สุดยอดเที่ยวเลย ไหม
เบ็ดเบ็ด
ไหน เอาก็คือใส่นี่นี่เบ็ด เอาเออโอเค
ระวังเบ็ดนะ กำพูดเอาไว้ในห้องที่
หัวไหนเนี่ยหัวไหนเนี่ยหัวมีมือ เออโอเค
กำมือ
นะครับ ปลากับหกหก คือปะ
คือมันลงสุดเลยมัน เรื่องละ
ตามเข้าไป ที่หมุนไปคือกันแหละ
เห็นทาง
ดึงมึงด้วยเลย
จังหวะเขาคือมันสุด
วางเปล่า
อีก
<laughs>
ใช่เหรอ
เอาวางไว้นี่ตัวป่ะเดี๋ยวไปดิ
กลับเพื่อนผม
ไหน ขึ้น โอ้ยให้คนมันมีไฟยางนำเนาะสู
โอ้ยใช่
ไหนเขาลงมาทางไหนวะ อ๋อครับ
ลงก่อน
ลงมาสิยางไม่ผีถูวะ
ใช่ล่ะ
<laughs> คนมาใส่ไว้หาบ่พ้อ
ลืมส่วน
โอ้ยเสียงปลาไหม หรือว่าคันเบ็ดอยู่บ้านกับลอกมาให้วะ
บอกมาเลย
เดี๋ยวรอบหน้าก่อน
โอ้
เป็นจั่งใด
เหลือเด็กตัวเดียวมัน ไม่ต้องถือ
โอ้ ยเสียงปลาไหมมึงดูย่างไฟมึงดู บ่อน้ำหลายบ่นี่
บ่น้ำ
หัว
น้ำ
ท่อพญานาคลงสามนาทีแล้วหมดนี่
สามที่น้ำมันซึมลงมาจากน้ำมัด
เอาบ่เอาก็สูบออกก่อนเนาะ เอาหมุนตามเข้าไปครับ หลังสุดท้ายแล้วใส่ไว้จากหลังกว่า
สี่หลัง
สี่หลัง <laughs> ได้แต่หลังแรกหมาน ฮะ ปลาบ่
แม่น ปลาอย่างนี้
ปลาสวบอย่างคือบ่มีน้ำไผ
จังว่า
<laughs> โอ้มึงเบ็ดเฮานี่
อ๋อคือออกมาสิ มีดอิงติ่ง โอ้ เหลือแต่เบ็ดวะ
หลุดบ่ ขาด ตัวใหญ่ได้กันไหมบ่ ใส่ไปอีกอยู่บ่
บ่มันบ่มีอ่ะ
ไปเอาซ้ำเนี่ยคันเอาได้ตัวเดียวแหละ
เดี๋ยว คิดหมองกัน มันมีกุ้งอยู่บ่ เดี๋ยวสิพยายามอีกกุ้งใส่
ใส่กุ้งไว้บ่
ตัวนึงบ่
โดนบ่
บ่โดนดอกซ้ำกันอยู่สี่แยก
อยู่ไดกว่า
สี่แยก
เลยไปอีก
อยู่สี่แยกเห็นไหม
กลับไปอีกกลับเป็นบ่นี่
กลับเนี่ย
เออคันกลับไปยามมึงไป เดี๋ยวไปเมืองกุ้งกันครับไปที่นี่ ปลาไหลได้เนี่ยเดี๋ยวย่างไฟมึงดู ตัวตัวใหญ่ได้ครับหลังแรกได้นี่พูดนะ
ใครอยู่รุ่นนี้เว้ยรุ่นนี้
อืม
เกือบที่หกตัว